ก็สวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้กันด้วยนะครับวันนี้เราก็มาอยู่กันในช่วงการจัดอันดับเกมมือถือกันในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาจัดเกมมือถือที่โดนปิดตัวแบบกระทันหันโดนปิดตัวแบบที่เรายังไม่ได้ทันตั้งตัวนั่นเองนะก็จะพูดได้ว่าเป็น part ต่อของ 5 เกมมือถือที่ไม่สมควรโดนปิดตัวก็ว่าได้นะครับที่ผมได้เคยทำเอาไว้เมื่อ 2 เดือนที่แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับผมว่าในเดือนนี้ในคลิปนี้นะครับมันจะมีเกมไหนที่ผมนำมาจัดและมันโดนปิดตัวแบบกระทันหันเผลอๆคนที่เข้ามาดูคลิปนี้เนี่ยอาจจะยังไม่รู้ด้วยซ้ำนะครับผมว่าเกมเหล่านี้เนี่ยได้มีการทำการประกาศปิดตัวไปแล้วก็จะมีทั้งเกมใหม่แล้วก็เกมเก่านั่นแหละครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูกันที่เกมที่ 5 กันเลยแล้วกันนะ สำหรับเกมอันดับที่ 5 ที่โดนปิดตัวอย่างคาดไม่ถึงและผมก็คิดว่าแฟนๆก็น่าจะไม่รู้ว่าตัวเกมเนี่ยจะมาทำการประกาศปิดตัวรวดเร็วขนาดนี้นั่นก็คือเกม Apex Legends Mobile นั่นเองนะก็เพิ่งมีการประกาศปิดตัวไปเมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์ประมาณตี 4นะครับผมผ่านทวิต Respawn นะได้มีการทวิตเอาไว้ว่าทางตัวเกมเนี่ยจะทำการให้ยุติให้บริการในวันที่ 1 เดือนพฤษภาคมที่จะถึงนี้นั่นเองนะก็ถ้าคำนวณระยะเวลาแล้วนะครับผมเราก็จะมีเวลาในการเล่นเกม Apex Legends Mobile อยู่ที่ประมาณ 3 เดือนเท่านั้นนะครับเราก็จะไม่สามารถเล่นเกมนี้ต่อได้แล้วและเป็นข่าวที่เซอร์ไพรส์มากๆเลยนะครับซึ่งส่วนตัวผมเองเนี่ยผมก็ตกใจกับข่าวนี้มากๆนะเพราะตัวเกมเนี่ยรู้สึกว่าเพิ่งเปิดตัวมาได้ไม่ถึงปีด้วยซ้ำนะแบบเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะน่าจะประมาณ 6 เดือนที่แล้วเท่านั้นเองนะครับที่ได้มีการเปิดตัวออกมาซึ่งก็ทำให้หลายๆคนเนี่ย hype แล้วก็รอเล่นเกมนี้กันอย่างมากมายเลยนะครับเพราะเกม Apex Legends นอกจากจะทำการเปิดตัวมาอย่างยิ่งใหญ่แล้วนะครับก็ยังมีการใส่เสียงพากย์ไทยให้กับตัวเกมอีกด้วยนะเรียกว่าในเวอร์ชัน PC เป็นลูกเมียน้อยไปเลยนะครับเพราะส่วนตัวผมเองเนี่ยก็เล่นเกม Apex Legends บนเวอร์ชัน PC มาก่อนก็ถ้านับชั่วโมงการเล่นเนี่ยน่าจะมากกว่า 1,000 ชั่วโมงเผลอๆเกือบจะแตะ 2,000 ชั่วโมงไปแล้วนะครับแต่ว่าผมไม่เคยขึ้นเกิน rank Diamond เลยนั่นเองนะครับพอขึ้นไป rank Diamond เมื่อไหร่ก็จะเจอ Predator Master เนี่ยตบอยู่อย่างนั้นนะครับผมก็เลยไปไกลกว่านี้ไม่ได้ผมก็เลยมาคาดหวังในเวอร์ชัน mobile แทนนะครับก็ในเวอร์ชัน mobile นอกจากจะมีเสียงพากย์ไทยก็ยังมีตัวละคร Exclusive นะครับที่มีเฉพาะในเวอร์ชันมือถือเท่านั้นด้วยนะผมก็เลยคิดว่าเกมนี้เนี่ยน่าจะไปได้ไกลมากๆแน่ๆนะครับผมแต่พอเปิดตัวไปสักเดือน 2 เดือนกระแสเริ่มหายนะครับแล้วผมก็คิดว่าน่าจะมาจากตรงส่วนนี้นะพอกระแสหายคนไม่ค่อยเล่นรายได้ก็น่าจะลดนะครับทาง EA เนี่ยก็เลยได้มีการสั่งยุติให้บริการนะก็เรียกได้ว่าเป็นเรื่องที่น่าเสียดายมากๆเลยนะครับผมเพราะว่าผมคิดว่าน้อยเกมนะครับที่จะมีพากย์ไทยเข้ามาในเกมแบบนี้นะนี่ก็เป็นสิ่งที่น่าเศร้ามากๆเลยนะครับก็ถ้าใครที่ยังคงคิดถึงเกม Apex Legends Mobile อยู่เนี่ยก็สามารถเข้าไปเล่นกันได้อยู่นะครับเพราะยังมีเวลาการเล่นอีกประมาณ 90 วันให้เราสามารถเข้าไปดื่มด่ำกับบรรยากาศภายในตัวเกมได้ ต่อกันที่อันดับที่ 4 กันนะครับกับเกมที่มีชื่อว่า Battlefield Mobile เกมนี้เนี่ยเรียกว่าน่าจะโดนหางเลขมาจากเกม Apex Legends Mobile แน่ๆเลยนะครับผมเพราะว่าเกม Apex Legends Mobile มันเจ๊ง เกม Battlefield Mobile ที่มาจากทั้งค่ายเดียวกันดูแล้วพัฒนามาแล้วน่าจะไม่รอดเขาก็เลยทำการประกาศปิดตัวไปพร้อมๆกันเลยนั่นเองนะก็สำหรับเกม Battlefield Mobile เนี่ยหลายๆคนที่ได้เข้าไป test ก็น่าจะพอรู้นะครับผมว่าตัวเกมเนี่ยมันอาจจะมีการกระตุกการ optimize อะไรไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ทางเกมเห็นว่าเกมนี้เนี่ยถ้าปล่อยออกมาน่าจะเป็นเหมือนกับรุ่นพี่อย่างเกม Apex Legends Mobile ก็เลยทำการประกาศปิดตัวไปพร้อมๆกันในวันเดียวกันเลยนั่นเองนะก็พูดได้ว่าเกม Battlefield Mobile เนี่ยยังไม่ได้ออกจากการเป็นเบต้าด้วยซ้ำนะครับผมก็ดันโดนประกาศปิดไปซะแล้วก็เสียดายนะครับที่ผมเนี่ยอุตส่าห์รอคอยนะครับคิดว่าจะได้เล่นเกมแบบสงครามมันๆในมือถือสักหน่อยแต่ดันยังไม่เปิดตัวก็ดันไปก่อนซะแล้วนะก็สำหรับเกม Battlefield Mobile ที่ผมเคยแนะนำหลายๆคนให้รอโหลดรอเล่นเกมนี้ตอนที่ตัวเกมมันเปิดตัวเนี่ยผมก็ขอโทษด้วยแล้วกันนะครับพอดูแล้วน่าจะไม่มีหวังที่เราจะได้เล่นเกม Battlefield Mobile แล้วนะครับเพราะตัวเกมเนี่ยเล่นประกาศปิดตั้งแต่ยังไม่ได้เปิดไปซะแล้วนะก็เสียดายมากๆเลยนะครับผมสำหรับเกมนี้คิดว่าจะเปิดตัวมาเป็นคู่แข่งกับเกม Call of Duty สักหน่อยแต่ดันไม่ได้เปิดตัวซะแล้ว มากันที่เกมที่ 3 กันต่อกับเกมที่มีชื่อว่า Hitman Reborn ตอนแรกเนี่ยผมยังไม่รู้ด้วยซ้ำนะครับผมว่าเกมอย่าง Hitman Reborn เนี่ยจะได้มีการปิดตัวไปแล้วนะครับแต่ว่าผมได้มารู้หลังจากที่ผมเนี่ยทำการปล่อยคลิปให้เกมมือถือที่ไม่สมควรโดนปิดตัวไปนั่นเองนะครับก็ได้มีคนเนี่ยทำการมาคอมเมนต์บอกว่าเกม Hitman Reborn เนี่ยก็ได้ทำการปิดตัวไปแล้วเหมือนกันนะพี่ก็เอาทำผมตกใจเหมือนกันนะเพราะเกม Hitman Reborn เนี่ยมันเป็นเกมที่ทำมาจากอนิเมะที่ผมชื่นชอบมากๆเลยนั่นเองนะครับผมอย่างเรื่องครูพิเศษจอมป่วน Reborn นะส่วนแนวทางการเล่นก็จะมาเป็นเกมแนวแอคชั่น 2D ที่เราจะสามารถทำการบังคับตัวละครได้อย่างอิสระซึ่งมันแปลกใหม่มากๆเลยนะครับเพราะเกมส่วนใหญ่ที่จะมาจากอนิเมะเนี่ยมันจะมาเป็นเกมแนว turn-based ซะส่วนใหญ่เลยนะซึ่งผมก็แปลกใจนะครับที่เกมนี้โดนปิดตัวลงแต่เข้าใจได้แหละครับมันเป็นเกมแนวกาชานะเล่นไปสักพักสักพักนะครับผู้เล่นอาจจะค่อยๆเริ่มหายไปหายไปหายไปและสุดท้ายเกมไม่มีรายได้ก็ต้องทำการประกาศปิดตัวไปอย่างที่สุดนะก็เกมนี้มีอะไรต่างๆที่น่าจดจำมากมายนะครับผมแต่ผมชอบมากที่สุดเนี่ยก็น่าจะเป็นเรื่องการที่เราเนี่ยสามารถพากย์เสียงตอนที่เรากด skill ได้นั่นเองนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยผมชอบที่สุดแล้วของเกมเกมนี้นะส่วนท่านผู้ชมเนี่ยชอบอะไรของเกม Hitman Reborn ก็สามารถมาคอมเมนต์ระลึกความหลังกันเอาไว้ได้นะครับเพราะถือว่าเป็นหนึ่งเกมที่สนุกมากๆนะแต่เสียดายนะครับที่ผมเนี่ยมีเวลาในการเล่นเกมนี้น้อยไปหน่อยเพราะช่วงนั้นเนี่ยผมติดเกม One Punch Man มากันที่เกมที่ 2 กันต่อกับเกมที่มีชื่อว่า Area F2 เกม Area F2 เนี่ยไม่รู้ว่าใครยังจำกันได้หรือเปล่านะครับสักประมาณ 2 ปีที่แล้วเนี่ยเรียกว่าเป็นกระแสโด่งดังมาพอสมควรเลยนะด้วยความที่รูปแบบการเล่นของมันเนี่ยจะเหมือนกับเกม Rainbow Six นั่นเองนะครับผมและก็รู้สึกว่าตัวเกมเนี่ยจะเปิดตัวมาได้ยังไม่ถึงเดือนหนึ่งด้วยซ้ำนะครับผมก็โดนทาง Rainbow Six เนี่ยประกาศฟ้องจนสุดท้ายเนี่ยตัวเกมก็ต้องทำการปิดตัวไปในที่สุดเรียกว่าเป็นหนึ่งเกมที่แบบประกาศปิดตัวแบบงงๆนั่นเองนะครับผมเพราะว่าช่วงนั้นช่วงที่ตัวเกมเนี่ยกำลังเปิดให้บริการก็ถือว่าเป็นเกมที่มีกระแสแรงพอสมควรนะผู้เล่นที่เป็นคนไทยหลายๆคนนะครับผมเข้าไปเล่นกันเยอะเพราะว่า รูปแบบการเล่นของมันเนี่ยเรียกว่าก๊อปมาจากเกม Rainbow Six เลยนะ ก็เลยทำให้เป็นแนวที่หลายคนเนี่ยชื่นชอบกัน แต่พอมาในปีนี้นะครับเกม Rainbow Six Mobile ก็ได้มีการทำการประกาศพัฒนาลงบนเวอร์ชันมือถือนะ แล้วก็ได้มีการเปิด test ไปแล้วรอบหนึ่ง ผมคิดว่าหลายคนก็น่าจะไม่ค่อยเสียดายที่เกมนี้ปิดตัวไปสักเท่าไหร่นะครับผมแต่ก็ถือว่าเป็นหนึ่งเกมที่ประกาศปิดตัวอย่างรวดเร็วนะครับเปิดตัวมายังไม่ถึงเดือนหนึ่งเต็มๆด้วยซ้ำ และก็เดินทางมาถึงเกมอันดับที่ 1 ที่โดนปิดตัวอย่างคาดไม่ถึงของคลิปนี้ก็คือไม่มีนั่นเองนะ ที่ไม่มีเนี่ยก็เพราะว่าผมอยากให้ท่านผู้ชมเนี่ยคอมเมนต์กันมามากกว่าเกมไหนที่ท่านผู้ชมชอบหรือว่าท่านผู้ชมรอคอย แล้วมันโดนปิดตัวอย่างคาดไม่ถึงและท่านผู้ชมเสียดายมากๆเนี่ยก็สามารถมาคอมเมนต์ในคลิปนี้ได้เลยนะ ส่วนถ้าจะให้ผมเลือกนะครับผมก็จะเลือกมา 2 เกมนะเกมแรกก็จะเป็นเกมอย่าง The Amazing Spider-Man นะครับเราจะได้เล่นเป็นตัวละคร Spider-Man ผจญภัยในโลก Open World นะครับผมที่สุดแสนจะสดใสระบบการต่อสู้ทำมาได้ดีมากๆส่วนเกมหนึ่งก็จะเป็นเกมอย่าง The Dark Knight Rises นะครับผมที่เราเนี่ยจะได้บังคับเป็นตัวละครฮีโร่นะครับผมจากทางค่าย DC อย่างเจ้าแบทแมนนะในการไปปราบปรามเหล่าวายร้ายยามค่ำคืน ก็จะเป็น 2 เกมที่ผมเสียดายมากๆเลยนะครับผมเป็น 2 เกมจากทางค่าย Gameloft นะ ซึ่ง 2 เกมนี้เนี่ยอยู่ในมือถือมาอย่างยาวนานแล้วนะครับอยู่ตั้งแต่ปี 2012 นู่นเลยนะเรียกว่า 10 กว่าปีแล้วนั่นเองนะครับผมก็นี่ปี 2023 แล้วก็ผ่านไป 11 ปีแล้วนะครับผมก็ยังไม่หายเสียดาย 2 เกมนี้อยู่เลยนะกันว่าท่านผู้ชมเนี่ยเสียดายเกมไหนมากที่สุดก็สามารถทำการคอมเมนต์เอาไว้ได้เลยนะครับผมว่าเกมไหนที่ท่านผู้ชมเนี่ยชื่นชอบแล้วมันก็ทำการปิดตัวไปแบบงงๆนะครับคอมเมนต์กันได้นะผมชอบไล่อ่านคอมเมนต์แนวๆนี้มากๆ เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับ 5 เกมมือถือที่โดนปิดตัวอย่างคาดไม่ถึงนะ มีเกมไหนที่ท่านผู้ชมเข้ามาดูในคลิปนี้แล้วมันโดนปิดตัวโดยที่ท่านผู้ชมเนี่ยเพิ่งมารู้จากการดูคลิปนี้บ้างเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกกันเอาไว้ได้เลยนะ ส่วนแน่นอนนะครับผมอย่าลืมคอมเมนต์เกี่ยวกับเกมอันดับที่ 1 ด้วยละกันว่าท่านผู้ชมเนี่ยงงๆกับเกมไหนที่อยู่มันก็ประกาศปิดตัวไปบ้างนะครับคอมเมนต์กันเอาไว้ได้เลยนะ ส่วนในคลิปนี้ก็น่าจะเป็นประมาณนี้นี่แหละครับเอาไว้เรามาเจอกันใหม่ในคลิปการจัดอันดับเกมมือถือคลิปหน้าสำหรับคลิปการจัดอันดับเกมมือถือคลิปนี้ก็ต้องขอบ๊ายบายแล้วกันนะครับ